อืม ส่วนใจ ขาดส่วนนี่มั้ยใจส่วนมันนี่โอ้ยคักเลย ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสู้ขู่สู้คนนะครับนะพบพ่อกับผมนะฮะพี่จ่านะครับนะแล้วก็
สวัสดีครับผมพี่จ่าครับ
<laughs> อ่าน้องน้องมาคือกับผมนะครับนะมาพี่น้องมาสำหรับมื้อนี้ก็บ่ต้องอหย่างมากมายดอกนะครับนะก็เป็นเมนูง่ายๆครับผม นะเป็นเมนูอัน ก้อยสะใบายนางพี่น้องนะครับก้อยผ้าขี้ริ้วนั่นแหละนะครับขมๆอำลำนะครับผมนะครับแต่ว่าผักก็มีแต่บักถ้วยละมื้อนี้ <laughs> มาพี่น้องมาโอ้คือโก้ครับผม นะ ข้าวเหนียว แซ่บๆเดี๋ยวโอ้ยแมงวันเนี่ยเดี๋ยวจับแมงวันมาขัวซะหมดแล้วพี่น้อง <laughs> มามามา ลุยเลยครับผม สบายนาง กิโลเครื่อง นี่ครับผม โอ้คำใหญ่พวดเอาคำนิดหน่อยก่อน เดี๋ยวพี่น้องที่ตกใจ อืม ผมเนาะ อืม โอ้ขอทาพี่น้องเอ้ย เนี่ยกินบ้านๆพี่น้อง นะครับหลายคนสิมักกินอยู่กับอันหมูกระทะเนี่ยอันเนี้ยอันอันเดียวกันนะพี่น้อง สะเดาก็บ่เป็นดอกต้นมันข้างหลัง บนหัวผมเนี่ย โอ้เขาทานเนาะเห็นปะ
ขม
ผมอำล้ำนะ ผมเอามาสองแบบนะครับมันจะมีแบบอัน แบบอันเนี้ยแบบที่มันยังไม่ฟอกพี่น้องนะครับแบบดำๆสดๆเนี่ยแต่ว่าแบบนี้มันจะแซ่บกว่า สไตล์มาละบ่มีเนาะ <laughs> เออ โอ้ ยำแต่มันก็แซ่บอีกแบบนะพี่น้อง แมงวันก็ได้ได้ อืม แซ่บเลยครับผมเนี่ย <laughs> บักทั่วนะครับ หมากมันบ่ค่อยงามนะครับมันจะมีหนอนมีอย่างเนี้ยแบบนี้นะครับพี่น้องนะครับปลอดภัยครับผม <laughs> แบบนี้นะปลอดภัยสุดๆเลย นี่หมากทั่วเพิ่นปลูกเองพี่น้องนะครับ แซ่บครับผม โตลมหนาว ตอนแง่ๆผม โอ้ขาดซ่อนเนาะซ่อนมันสดใสอย่างแม่น่ะ โอ้บ่แม่นสิบ่เบิด เบิดเสย อ้าโถ พอไหมเขา พอละ อืม พอพี่น้องเขา <laughs> ไม่ต้องอย่างมากมายนะ โอ้ เขาท่านะ อืม ส่วนใจ ขาดส่วนยังไง ใจส่วนมันนี่โอ้ยคักเลย นะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่จ้าจะให้น้องเป็นคนปิดคลิปกันแล้วกันนะ บ่ได้เตรียมกันเลยนะบอกไว้ก่อนนะเอาแบบใดกับแบบนั้นครับผม นะ ถือว่าเป็นการฝึกเบ้าไปในตัวกันแล้วกัน นะพี่น้อง นะเสียงลมเสียงมันอาจจะเข้านะครับในกล้องเนี่ยก็ขออภัยหลาย นะเพราะว่าลมมันแห้งอีหลี แต่คันบอกกันสิให้อันปิดคลิปเนี่ยไอโลดบาดเนี่ยเออ <laughs> ห้องอย่างบัดเนี่ยหืม ใกล้หูเขามันใกล้เขาว่า
บ่รู้
ฮะ พี่น้องได้ยินเสียงไก่ปะ ส่งแสมันอย่าบอกว่าอย่าฟังมันก็ได้มันว่าอย่าง มันบอกว่าอยากตายอยากตายว่าท่านพี่น้อง <laughs> เห็นว่ามันบอกว่าอยากตายอยากตายว่าท่านเออ อืม มึงสร้างห้องนะเหรอ <laughs> เดี๋ยวพี่จ้าจัดให้ เออ เสนอมาสนองกลับพี่น้องว่าต้องอย่างมากมายหรอกเนาะ เนาะเห็นเบิดสองสามคำ อืม อืม โอ้ เขาท่านะ เดี๋ยวมื้อหน้าลองก้อยใส่แม่มดแดงมึงเนาะจะคืออันก้อยปลาได้ไหม ไอ้ว่ามันสิแซ่บเด้ เนาะน้อง เอาละครับผมนะเบิดแล้วเหลือแต่น้ำเออโอ้ เขาท่า <laughs> มันวอนมันวอนพี่น้อง เอาพี่น้องเอาละครับผมนะเอาละอ่ะเดี๋ยวผมจะให้น้องเป็นคนปิดคลิปกันแล้วกันอ่ะลุย เอา เออหัดเบ้าเร็วๆนะ
ทำงานเลย ทำงานจังได๋
อ๋อคิดเอาที่ละโอ้ยหนอ
บอกว่าเป็นไอ้เจ้าว่านั่น
บอกบ่เปลี่ยนมาสั่นพี่น้อง โอ้ยหนอนะก็ว่าเป็นอย่างไรก็ว่าต้องอย่างมากมายเลยพี่น้องนะครับนะ เอาสำหรับคลิปนี้นะครับนะก็เป็นเมนูนะครับเป็นเมนูง่ายๆพี่น้องง่ายแสนง่ายนะครับนะบางบางบางคนเพิ่นอาจจะเฮ็ดเป็นอยู่ดอกแต่ว่าบางคนเพิ่นอาจจะเฮ็ดบ่เป็นนะครับเดี๋ยวผมจะผมสัญญาเลยนะครับว่าเดี๋ยวผมจะ สอนให้พี่น้องเฮ็ดจากคลิปนึงนะครับเดือนละเทื่อสองเทื่อพอนะพี่น้องนะพอหอมปากหอมคอครับผมนะก็บ่ต้องอย่างมากมายดอก สุดท้ายก็แหละครับนะเพียงแค่กด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับผมก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนนะครับให้กับพี่จ้าแล้วก็ให้กับน้องนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับบ่ต้องอย่างมากมายนะ แล้วก็นะครับต้องขอบคุณหลายๆครับผม ขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องที่ไปติดตามทางด้านแฟนเพจ YouTube TikTok นะครับทั้งสามช่องทางหรือช่องทางใดช่องทางนึงนะครับพี่จ้าต้องขอขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณจากใจจริงนะครับผมพี่จ้าบ่มีอย่างตอบแทนดอกนอกจากคำว่าเสียงหัวเราะนะครับความแซ่บความนอความมันความหาความ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับหน้าที่มารวมอยู่นี่ พี่จ้าเคยบอกแล้วนะครับว่าพี่จ้าบ่ได้ฟิกนะครับเรื่องของรายได้จนเกินไปนะครับผมสำหรับช่องทาง YouTube นะครับพี่จ้าตอนนี้นะครับพี่จ้าตัดโฆษณาที่มันกดข้ามบ่ได้ออกนะครับพี่น้องนะครับนะเพื่อที่ให้พี่น้องเป็นคนตัดสินว่าพี่น้องจะสนับสนุนหรือบ่ได้สนับสนุนกับพี่จ้าก็บ่ต้องอีหยังมากมายดอกนะครับผมนะความสุขของพี่จ้าแท้จริงคือเห็นพี่น้องนะครับนะมีความสุขตามพี่จ้ามีความสุขตามทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็เห็นพี่น้องกินข้าวน้ำซ้ำปลาได้แซ่บๆคือกับพี่จ้านะครับนะผู้ที่ป่วยอยู่ก็ขอให้หายป่วยไวๆครับผมนะครับสำหรับผู้ที่ร่างกายแข็งแรงอยู่ก็อย่าลืมมันดูแลสุขภาพเจ้าของนะครับพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวพี่จ้ากับน้องนะครับสิขอตัวจากลาพี่น้องเพียงนี้แหละครับสวัสดีครับผม